มองเรียบร้อยปลอดภัยขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆไปที่งานเทพนพเก้าในน้ำเจเลิศสี่ร้อยเจอ้อยร้อยสี่สิบจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป ไปเจเลิศสี่ร้อยเจเลิศสี่ร้อยเจเลิศสี่ร้อย ไปลงใต้
บอลเลิศกับอ้อย ตอนเดือนนี้เจเลิศแล้ว ล่างไป กับตีลังกา กับตีลังกาไล่ปังนะครับ
เออ
มองแล้วคือตัวบอยโอ้ยการคง รอควันดับรอไฟจางรอไฟจางรอควันดับ
วันบอลดับยังดับอยู่เลย ดับอยู่เลย ยังบ่หางลงเลย ลงหางเลย ปีศาจหางอีกหนึ่งไข่หางดี เอาเบิ้งไปเลยการตลอดครับ
ครับฟังดีๆนะครับตลอดนะ ล่างควันบางๆครับร้อยสี่สิบสาม ครับเบิ่งกันไปเด้อนะครับว่าท่านสนุกนะครับ เป็นที่การล่างการดีบ่ค่อยมีปานใดครับ อ่านว่างหันก็เป็นควันอยู่มาตลอดให้สีขาวบางๆร้อยครับ หกสิบวางไป
หลวงพ่อออกมามันตัวใหญ่นะ
ถ้าพี่น้องให้ความสนใจน้ำอยู่ในสีขาวที่เป็น มีลายน้ำเงินสลับนะครับ ลายขัดเป้าให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยขี่ปล่อยพ้น ให้ความสนใจด้วยเบิ่งกันไปเรื่อยๆยังไม่สะดุดครับ กับบางจังหวัดก็ต้องที่เบาๆนะ สองร้อยบาท บางจังหวัดนี้ไหลแน่ครับ อยู่ในขาวนวลครับ ขาวนวลเป็นไล่มือเข้าแขนเข้านะ ปล่อยปล่อยวนปล่อยโยกปล่อยหมุน สองร้อยยี่สิบบาทจากรางวัลอีกร้อยเบิกกันนะครับ จากรางวัลอีกร้อย ให้ความสนใจ สามสิบบาทอีกร้อยนึงเลยว่า เบิ่งกันไปเรื่อยๆ มีจังหวะเป่าจังหวะเป่าเป่าอยู่เรื่อยนะครับแต่จังหวะไหลเป็นสลับนะครับ สองร้อยห้าสิบบาท ดูกันไปเรื่อยๆ ครับอยู่ในน้ำเงินสลับกับดำ คอยโยกคอยลดระดับเบาๆ น้ำเงินดำขาวบนบนอยู่ครับ สองร้อย แปดสิบบาท เบามาอยู่เบามาอยู่ โลหะมากก็เสีย
โอ้ยเห็นแล้วนี่นี่โอ้ยเบามาก
มาทางนี้เลย
เอา ไล่มืด
สามร้อยบาท ครับนี่ อันนี้ยี่สิบปลายท้ายนะ
นี่นี่นี่ นี่นี่มาเส้นขาวขาวจางๆขาวไล่ๆ ขาวใหญ่
ก็ต้อง
ขาวใหญ่ยาวๆมานี่นี่
มาใส่เรื่องถนนก็ได้
เออมามาจางๆมาเส้นน้อยเส้นน้อยมาเขียวบาด
ครับแล้วสิลงมาหาที่แจ้งเพิ่นมีน้ำเงินฝางอยู่นะครับ
เห็นบ่ ว่าที่มันจะแกล้งแกล้ง แกล้ง แกล้ง
ยี่สิบบาท
แกล้งเห็นบ่เลยมันจะแกล้งบาดนี่นั่น
คอยโยกคอยลดระดับนิ่มๆเลขสูงสูงก็มีได้ดำ
ได้แล้วเนาะ
ครับตอนนี้มันได้สามสิบห้าแล้ว
สี่ร้อยผ่านไป
มันไหลไปตามทางขาวบางนะครับสลับกับป่าเบาๆครับร้อยลงไปเด้อ
ครับ มา เข้าสลับป่าเหลืองนะครับ
ห้าสิบบาท
เข้ามานะครับ มานะครับ ทางขาวมาหานะครับเข้ามาหากันครับ สมัครลงมาหาป่าที่เหลืองพื้นข้างล่างแล้วนะครับ ไปแล้วละ ตามลงมา
สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบ